สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel นี่วันนี้จะชวนมาทำวันนี้อิ่มอร่อย Channel จะชวนมาเข้าครัวทำขนมดอกโสนกันนะคะพี่น้องเพราะว่า ผัดจิ้มน้ำพริกกะปิก็แล้วแกงส้มก็แล้วทอดใส่ไข่ก็แล้ว วันนี้เลยอยากมาทำขนมดอกโสนพี่น้องดูหน้าตาน่ากินไหม น่ากินไหมคะ ไปเรามาลงมือทำกันว่าส่วนผสมเรามีอะไรมั่งนะคะลงมือเฮ็ด หนูสดๆเลยเพิ่งเก็บมา จะประมาณสัก300 กรัมอ่ะพี่น้องเราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี่สัก ครึ่งโล กว่าเราก็จะใช้มะพร้าวอ่อนขูดสัก1 ถ้วยตวงนะคะครึ่งโลเหมือนกันค่ะส่วนผสมของเรานะเรามาดูนะคะเราก็จะมีเกลือ เราก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะพี่น้องน้ำตาลทราย ก็มีไม่มากไม่มายข้าวเหนียวเราล้างให้สะอาดสัก 4-5 ครั้งเราแช่ค้างคืนไว้ จะล้างเบาๆนะคะพี่น้องล้างเบาๆเราแช่ค้างคืนไว้ เราจะล้างจนน้ำมันใสนะพี่น้อง เสร็จแล้วเราแช่เราล้างเสร็จแล้ว เราก็จะได้ข้าวออกมาลักษณะนี้นะคะพี่น้อง เราก็เอาดอกโสนที่เตรียมไว้คลุกลงไปนะคะคลุกลงไปเลย อ่อนที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ขูดไว้ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ความมันความนัวนะคะ จะตามด้วยงาขาวด้วยงาขาวด้วยพี่น้อง งาขาวเราจะใช้ทั้งโรยหน้าทั้งผสมนะคะ เราก็จะมีน้ำตาล อันนี้หวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยแล้วแต่ ชอบกันนะคะ เราก็จะตัดด้วยเกลือ คนทำชอบกินเค็มหน่อยพี่น้อง ไม่ชอบหวานนะคะคนทำ จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งไฟเลย ได้แล้วนะคะพี่น้องได้แล้วนี่ ข้าวเหนียวดอกสโหน่เราได้แล้วโอ้โหอย่างมันเลยพี่น้อง นี่เราตักใส่จานเสิร์ฟ การโรยหน้าของเรานะคะพี่น้อง เราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวที่นึ่งทำไมเราต้องนึ่งเพราะว่าถ้าขายหมดช้าหมดอะไรอ่ะมัน จะเสียไวเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องไปนึ่งก่อน แล้ววิถีชาวบ้านของเราเนาะบ้านนอกพี่น้อง งาเราผสมนึ่งไปแล้วแต่เราก็จะใช้โรยหน้าอีกด้วยนะคะงาขาวที่คั่วแล้วกับน้ำตาล เราก็จะใช้โรยไปส่วนเกลือเราไม่ต้องเพราะเราเติมไปแล้ว ใช้โรยไปพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยมะพร้าวนึ่งพี่น้องมะพร้าวที่เรานึ่งไว้แล้ว มะพร้าวนึ่งไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่เราก็มาลงมือชิมกันว่าจะอร่อยจริงไหมคะพี่น้องแต่ขอบอกว่าแซ่บเวอร์เมนูนี้ ทำเมื่อไหร่ หมดเมื่อนั้น มะพร้าวอ่อน มันๆพี่น้องเอ้ย มันเยิ้มเลย ทั้งมะพร้าวอ่อนทั้งงาขาวคั่ว ฟิน อร่อยมาก บอกได้คำเดียวว่าแซ่บเวอร์ พี่น้องถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยคนเข้ามาใหม่นะคะเราอย่าลืมเอาไปทำกิน สู่กันภายในครอบครัวของเรานะขอบอกจริงว่าอร่อยเวอร์ จะอร่อยกว่าข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะแต่ถ้าบางคนชอบหวานมากหวานก็อาจจะชอบข้าวเหนียวมะม่วงแต่ยังอร่อยมาก จะมันด้วยมะพร้าวอ่อนมันมากแล้วหอมด้วยงาขาวพี่น้อง ลองไปลงมือทำกันเราจะรู้ว่าอร่อยจริงไหม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะจากครัวอิ่มอร่อย Channel คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ